จุ๊บจุ๊บทุ่มนะฮะประมาณนี้นั่นเองนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Airwavy Official ชอบไปเที่ยวนะครับอ่ะอยู่บ้านก่อนนะ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำภาพ GIF ใน Photoshop แบบละเอียดเลยนะครับ ละเอียดยิบๆเลย ยิ่งกว่าเม็ดทรายวันนี้ครับก็มาสอนทำภาพ GIF ไปเลยนะ ก็คือจะให้ตัว Among Us มันเดิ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 นไปอย่างนี้ไปนะครับ โอเค มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่ After Effects ล่ะ โอเค เราไปดูกันเลยว่ามันทำยังไง กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปกดแท็บ Windows ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าหน้าต่างให้มันแสดงขึ้นมาในแท็บเมนูนะ กด Windows ครับ จากนั้นนะครับหาช่องที่เขียนว่า Timeline ครับ จะอยู่ ล่างไอตัว Switches แล้วก็อยู่ข้างบน Tool Presence กด Timeline ไปปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่าง Pop up เด้งขึ้นมานะครับ เราสามารถเอาไปใส่ในนี้ก็ได้นะฮะ ไปใส่ในนี้ก็ได้ สังเกตดิสีฟ้าจะเห็นตรงนี้ หรือว่าจะใส่ในนี้ก็ได้ แล้วแต่ผมจะใส่ข้างล่างแล้วกันนะ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเราก็จัดองค์ประกอบภาพให้ดีก่อนนะ อยากให้ Among Us เริ่มเดินตรงไหนก็จัดเลยครับปุ๊บ กด create frame animation นะครับ เราทัวร์ก่อนนะ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเจ้าทัวร์ช่องนะครับ แต่ละช่องนะครับ เหมือนเป็นแต่ละช็อตนะครับ ที่ตัวการ์ตูนจะเดินมานั่นเองนะนะฮะ เหมือนเป็นแต่ละช็อตเลย เราสามารถใส่นู่นนี่นั่นเข้าไปเพิ่มเติมได้ เวลาเราเพิ่มทีละช็อตทีละช็อตนะเดี๋ยวสอนที่หลัง อันนี้นะครับเราก็กดบวกไปก่อนนะ ก็คือการ Copy จากอันเดิมนะครับปุ๊บนะฮะ เราก็ได้ 2ช็อตครับ ซึ่ง 2ช็อตเนี้ยเราสามารถกด play ได้ แต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงในช็อตที่ 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งช็อตที่ 2 เนี่ยเราอยากให้เปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ เอา layer มาใส่ เอาบล็อกมาใส่ แล้วแต่ครับ up to you เลยนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็สังเกตสิว่าจะมีทั้ง 2 ช่องนะครับ แล้วลองกด play ดู มันไม่หายครับ อยากให้ช่อง 2 มันปรากฏนะครับทำยังไงนะครับ ไปเลือกที่ช่อง 1 ครับตึ๊บตรงนี้นะ ตรงนี้ จากนั้นนะครับไปติ๊กไอปิดตาออกนะครับปึ๊บไม่ต้องไปลบนะ ถ้าลบเนี่ยมันหายหมดนะครับ แล้วช่อง 2 ก็เปิดตาครับ โอเคนะครับ ในอันเนี้ยนะ แล้วก็ลองเล่นดูครับปึ๊บ เห็นไหมว่าจะมีแอนิเมชันเพิ่มมาแล้วครับ แล้วก็สามารถกำหนดเวลาได้นะครับ อันนี้คือ0 second นะครับ0วิ แล้วก็สามารถกำหนดนะฮะตั้งแต่ 0.1 ไปถึง 10 เลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ เป็น 0.5 กัน แล้วกดไปปุ๊บ ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอนิเมชันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเป็น Among Us เดินเลยนะครับ อันนี้สาธิตคร่าวๆแล้วนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ช็อตนี้นะครับ0วิเหมือนเดิมนะครับ ช็อตนี้ให้เดินมาหน่อยแงบนะฮะ ซึ่งเราสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับว่าอันนี้มันจะเหลื่อมๆ อันนี้จะเริ่มเหลื่อมมาเยอะแล้วอะไรประมาณนั้น หรือว่าจะย้ายกลับเข้าไปก็ได้ถ้าเหลื่อมมากนะฮะ ดูจากตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มช็อตก็คือกดบวกตรงนี้ครับ กดบวกตรงนี้ปุ๊บ นะฮะ หรือว่าช็อตเกินทำยังไงกดลบครับ นะฮะ เรามากดบวกแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเลย มันคือแอนิเมชันนะครับปึ๊บ จริงๆ เราจะ export เป็นภาพ GIF นะครับ ภาพ GIF ก็คือภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็ลองขยับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วลองเล่นดูนะครับปึ๊บ จึ๊บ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  เห็นไหมนะฮะ เราก็สามารถกำหนดเวลาได้นะครับ ว่าจะให้กี่วิ อันนี้เอาสัก 0.2 0.2 แล้วกันนะครับ เอา 0.5 อันนึงนะ โอเค แล้วก็ 0.1 อันนึงเลยนะครับ แล้วก็ 0.1 นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดูปึ๊บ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  นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัว Animation นะครับ โอเคนะครับ ใครตามไม่ทันหรือว่าใครงงอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะถ้าเห็นเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ ระหว่างคลิปนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทัวร์ต่อกันเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าขยับตัวละครได้อย่างเดียวนะ เอา object มาใส่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเป็นพื้นปุ๊บ เราจะให้เป็นพื้นทั้งหมดเลยอะไรประมาณนั้นได้หมดนะครับ นะครับ อยู่หน้าอยู่หลังจัดเรียงองค์ประกอบให้ดีนะครับ ลองเล่นดูปึ๊บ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 นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าพื้นมันจะลอยอันนึงนะ เพราะว่าเราไปเลือกอันที่ 6 นั่นเองนะครับ โอเคปึ๊บ นี่ครับ เราก็ต้องเลือกอันข้างล่างนะครับ แล้ว Among Us ก็อ่ะอยู่ข้างบนนะฮะ อันนี้ก็อยู่ข้างบนนะ จึ๊บ โอเคนะครับ กระโดดลงน้ำอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ กระโดดลงน้ำก็ได้ปึ๊บ ต้องไปแก้ไขทีละซีนนะ แก้ไขทีเดียวแก้ไขที่อื่นไม่ได้นะฮะ จุ๊บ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 ทุ่มนะฮะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็สามารถกำหนดเวลาได้ อันนี้สัก1วิด้วยกัน นะฮะลีลังเลหน่อยแล้วกันฮะ เออ นะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ Animation GIF นะครับ แล้วเราก็สามารถเพิ่มซีนอีกได้นะครับ อย่างเช่น เพิ่มอะไรดีอ่ะ เอารูปภาพมาใส่ก็ได้นะครับ ภาพอะไรดีเนาะ โอเค ให้สังเกตว่าจะบังหมดเลยใช่ไหมไม่ต้องตกใจไปนะครับท่านผู้ชมนะฮะ มันเป็นหมดแหละนะ เวลาเราเอา Import ภาพเข้าใหม่ หรือว่า สร้าง layer ใหม่อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้หมดเลยทุกอันทุกซีนนะครับ7ซีนทั้งหมดเนี่ย ส่วนการจัดหน้าจัดหลังมันก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ7ซีน แต่ว่าเรื่องการ position การซ่อนภาพอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่เป็นนะครับ อ่ะ ผมจะให้ซ่อนซีน 5 ซีน 6 ซีน 7 นะครับ กดปิดตา 5 กดปิดตา 6 และกดปิดตา 7 ไปครับ โอเค แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันจึ๊บ จึ๊บเห็นไหมนะฮะ มันก็จะขาวทันทีเลยสุดยอดมาก อยากให้มีคำโผล่มาด้วยในซีน 8 ซีน 9 ซีน 10 นะครับ นะฮะ อ่ะ เอาซีน 8อย่างเดียวนะครับมันจะได้นานหน่อยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตัวนะครับ เราอาจจะไปกด delete เดี๋ยวมา delete ทั้งซีนไม่เอานะ เราเลือก layer ตรงนี้ดู เราไปกดถังขยะตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ซีน 8 อย่างเดียวแล้วกันนะ แล้วซีน 8 ผมจะกำหนดเวลาให้ประมาณ 2 วิแล้วกันนะครับ แล้วเราก็จะพิมพ์คำนะครับ เพิ่มคำเข้าไปนะครับ ซึ่งการเพิ่มคำอย่าลืมนะครับ เรา add layer แล้วนะครับ มันก็จะปรากฏทุกซีนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่ะฮะ เปลี่ยนสีก่อนนะ มันไม่เห็นนะครับ I am imposter อ่ะ I am imposter จุดปุ๊บนะฮะ เราก็เห็นไหมสังเกตสิมันจะปรากฏทุกซีน อยากให้มีแค่ซีน 8ทำยังไง ไปดูนะครับ ปิดตาซีน 7 นะครับ อ่ะ เอางี้ดีกว่าเลือก multi layer เลย ปิดตาแม่งให้หมด บุ่มนะครับ โอเคนะฮะ มันสามารถเลือก multi ได้โดยการกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เลือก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 นะครับ หรือว่าใน Mac ก็กด Command ค้างไว้ เลือกเลือกเลือกนะครับ มันก็จะปรากฏซีน 8 อย่างเดียวนะครับ ที่มันมี 2 วิด้วยนะครับ กดเล่นดู นะฮะสังเกตจะไม่มีคำเลยเห็นป่ะนะฮะนี่ hello I am imposter สุดยอดมากนะครับ แล้วก็ I am imposter แล้วอยากให้มีโลโก้ผมปรากฏมาทำยังไงไปดู โอเค ตอนอื่นเราก็เราเอา import โลโก้ของเรามาก่อนนะนะครับหลังจาก import โลโก้แล้วก็จัดวางรูปแบบให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ โลโก้ตรงนี้ก็วางไว้ข้างๆข้างบนแล้วกันนะครับปุ๊บอย่างนี้แล้วนะฮะอย่าลืมนะครับ add layer มาแล้วมันจะมาทุก layer ทุกซีนของเราเลย ก็อย่าลืมนะครับ เรากด command ปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็ซ่อนไปซะนะครับ ประมาณนี้แล้วลองเล่นดูจึ๊บนะฮะโอเค ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะโอเค รู้สึกว่าน้ำจะหายนะ เราก็ลืมนะครับ ลืมตัว เราลืมไปอันนี้ครับ เราก็ต้องเลือก multi layer แล้วเราก็ปึ๊บเปิดให้หมดเนี่ยได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมกด run ไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บปึ้งนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับแอนิเมชันและเวลาการ Export ทำยังไง ไปดู การ Export นะครับ กดไว้ที่ไฟล์นะครับกดไปที่ Export ไม่กดไปที่ Export เลื่อนเมาส์ไปที่ Export แหละนะ แล้วไปที่ Save for Web Legacy ไอ Save for Web ท่านไม่ต้องตกใจนะครับอ้าวไม่ใช่แบบsave แบบ save สำหรับเว็บไซต์อะไรไม่ใช่นะครับ save แบบอันนี้มันเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ของสีของภาพนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเค present อันนี้ก็ unname นะอะไรไม่ต้องไม่ปรับอะไรนะ อันนี้ต้องปรับเป็น GIF นะครับ ใครปรับเป็น JPEG ปรับเป็น PNG 24 อะไรต่างๆเนี่ยปรับเป็น GIF ให้หมดนะครับ แล้วเราก็นะฮะประมาณนี้แล้วลอง run ดูว่ามันใช้ได้งานได้ไหมอะไรประมาณนั้นนั่นเอง โอ้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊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 บฟึ้งนะครับ แล้วเรากด save นะครับ ไม่ต้องกด done นะครับ กด save จึ๊บ กด save ปุ๊บนะครับ เราก็จะได้นะฮะภาพมานะครับ เราก็ save ที่ไหนก็ได้เลย แล้วแต่ที่คุณชอบ save ครับ กด enter เรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะได้ภาพสุดสวยมาครับนะฮะ ในนี้มันจะเป็นซีนนะ เพราะว่าเครื่องผมมัน preview ไม่ได้นะครับ เราต้องไปใส่เครื่อง preview อย่างเช่นลง YouTube อย่างเงี้ยได้แน่นอนนะครับ เป็น YouTube Community Tab อะนะ อันนี้ก็ได้นะครับ เป็นภาพ GIF เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนะฮะ ภาพ GIF อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมีหลายซีนนะครับ แต่มันไม่เล่นนะ เออ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้เพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ กดแชร์ด้วยนะแล้วแชร์ด้วย ให้คนอื่นรู้ๆกันไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดี